กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะผมมหาพาเลาะนะครับมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวดูเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่ที่ผมเคยเอาลงไปแล้วนะครับณจุดตรงนี้เป็นจุดตรงใหม่ที่ผมยังบ่เคยเอาลงเนาะครับเนาะคลิปย้อนหลังครับที่ไปเบิ่งก็คือเจดีย์มักแปดและก็เจดีย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนะครับนี่คือวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกนะครับนี่จุดตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกสิพาเที่ยวพาชมสมัยก่อนตั้งแต่หลวงปู่จวนเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะสถานที่หม่องนี้นะครับก็สิเป็นหม่องฉันภัตตาหารเช้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เดินสัญจรไปมาหรือพระธุดงค์กรรมฐานสัญจรไปมาสิหลวงปู่จวนเพิ่นก็สิ เวลามาสันข้าวสันภัตตาหารเช้าเพิ่นก็สิมานั่งอยู่นี่ แล้วก็เวลาสันน้ำปานะตอนเย็นประมาณบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงเพิ่นก็สิลงมาสันน้ำ จุดหม่องนี้แต่ปัจจุบันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นจุดตรงที่กราบไหว้สักการะบูชานะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นที่กราบไหว้ของฆราวาส ญาติโยมและก็ในงานพิธีสำคัญสำคัญอาทิเช่นงาน ครบรอบเจครบรอบหลวงปู่จวน เครื่องบินตกเนาะอยู่รังสิตเขาเจ้าก็สิมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เต็มไปเบิดนะครับ แถวหม่องนี้นะครับ หม่องนี้เป็นหม่องสัน สันข้าวเช้าตั้งแต่สมัยหลวงปู่จวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อปัจจุบันนี้เป็นที่เก็บพระพุทธรูปและก็เป็น ที่เก็บไว้ซึ่งพ่อแม่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและก็ บุรพาจารย์เนาะนี่ เฮาก็สิเห็นรอยพระพุทธบาทพ่อแม่พี่น้องพระพุทธบาทจำลองที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้อง คอยพามาเที่ยวมาชมจุดแห่งใหม่และก็สิบ่ย้อนไปถ่ายเอาเอาเจดีย์มักแปดกับเจดีย์หลวงปู่เนาะเจดีย์หลวงปู่จวน และก็สิขึ้นภูทอกเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮามาเบิ่งหม่องทางใต้แล้วก็ เบิ่งให้ ให้เบิดทุกซอกทุกมุมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ย่างมานี่ก็สิเป็น รูป ปั้นหินเนาะรูปปั้นหินแกะสลักนะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิไปเช่าหรือไปบูชามาแต่ไสนะอันก็สิมีหินเสี่ยงโชคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คันมายกหินเสี่ยงโชคก็ได้คือกัน สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ขอพร ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรในสิ่งตนที่อยากได้พึงมาตรปรารถนากะ สิยกขึ้นลักษณะจังซี่นะอันนี้ก็คือพระพุทธรูปหินแกะสลักเนาะบ่ฮู้ว่าญาติโยมผู้ใด เช่ามาไว้นี่นะครับ เห็นแถวๆทางเข้าไป สระบุรีก่อนสิถึงกรุงเทพได้หลายหลายหินแกะสลักพระพุทธรูปแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็คือองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในทรงเครื่องแบบกษัตริย์พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเสด็จลงจากอ่า สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงสาตักกเทวโลกเป็นปางเปิดโลก พ่อแม่พี่น้องพุทธรูปมันนี้ อยู่ด้านขวามือนี่ก็สิเป็นอ่ากาลพรหมเนาะเป็นท้าวมหาพรหม อันนี้อยู่ด้าน ซ้ายมือนี่ก็สิเป็น บรมครูพระฤาษีเนาะพระฤาษีผู้ที่ใดคนใดนับถือพระฤาษีก็สิ มากราบมาไหว้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ นี่อันนี้นี่นี่นี่พระฤาษีนี่พ่อแม่พี่น้อง พระฤาษีนี่ สามารถบำเพ็ญเพียรภาวนาได้แล้วนี่ศีลบริสุทธิ์เด้ ศีลแปดบริสุทธิ์ ก็สามารถไปเกิดเป็นพรหมได้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะมีรูปพระฤาษี อยู่กับองค์ข้างๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอันนี้ก็คือพระกัจจายนะ เถระเจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้มากไปด้วยเอกลาภนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องผู้ท้องเพิ่น พุงโยเนาะพุงโยโอ้เป็นตา มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรเด้อพ่อแม่พี่น้องพระกัจจายนะองค์นี้ ประวัติเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้ อยู่ในครรภ์ของ มารดา อยู่ในครรภ์ของมารดาโอ้ สิบเดือนหรือสิบเอ็ดเดือนพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่ในครรภ์เพิ่นบ่ธรรมดาได้พระกัจจายนะเถระเจ้าแต่ว่าเพิ่นก็เป็นพระที่มีรูปกะรูปร่างหน้าตา งดงามคือจั่งพระพุทธเจ้านี่อืองามงามเด้ จนผู้หญิงเห็นผู้หญิงมักผู้ชายเห็นผู้ชายยังมักนะพ่อแม่พี่น้องบ่ธรรมดา มีพ่อค้าเด้พ่อแม่พี่น้อง มีพ่อค้าลูกเศรษฐีแต่ว่าไปกับไอ้พ่อค้าเกียนไปกับไอ้บริวารนั่นแหละ ไปนำกันแล้วก็ ไปแล้วไปจอดอยู่อั่น แม่น้ำแห่งหนึ่ง อยู่วัดหยังวัดเชตวันหรือวัดหยังอยู่เมืองสาวัตถีหรือเมืองใดเขาก็จำบ่ได้ บัดทีนี้เห็นหม้องอันนั่นหั่นมันสิมีท่าน้ำลงอาบอยู่ มีท่าน้ำลงอาบอยู่บัดทีนี้ พระกัจจายนะเถระเจ้านี่นี่พระผู้พุงโยโย่นี่ เพิ่นลงลงมาสรงน้ำพอเพิ่นลงมาสรงน้ำแล้วบัดทีนี้หั่น เพิ่นเลยเปลืองผ้าจีวรออกเนาะเพิ่นสิอาบน้ำเนาะเพิ่นสิสรงน้ำลูกเศรษฐีนี่ที่ว่าเป็นผู้ชายนี่ ที่ว่าไปขายผ้าไปค้าขายผ้าอยู่ในพาราณสีนี่ อืม เลย หยุดกินเพื่อสิพักผ่อนเนาะก็เลยสิไปอาบน้ำแล้วบอกให้บริวารนั่น ไปอาบน้ำหั่น ท่าอื่นเจ้าของสิลงท่านี่ ในอินเดียเขาสิห้ามเด้พ่อแม่พี่น้องการลงอาบน้ำมันสิเป็นอ่าสี่วรรณะ ที่ลงหั่นวรรณะสูงสุดก็คือวรรณะกษัตริย์ก็สิลงอาบวรรณะพราหมณ์ นี่ก็สิอยู่ในลักษณะนี้ พอไอ้ ลูกเศรษฐีท่านนั่นแหละเพิ่นก็ลงท่า ไป ไปอาบท่าอื่นหม้องท่าที่เพิ่นที่จะลงก็ให้บริวารเพิ่นเล่นเพิ่นลง เพิ่นอาบเบิดบัดทีนี้ พอเพิ่นไปแล้วมื้อนี้เพิ่นไปเห็นไปเห็นพระเถระเจ้านี่ พระกัจจายนะเถระเจ้านี่ ตอนนั้นยังบ่บ่ได้ชื่อว่าพระกระจายพ่อแม่พี่น้อง เออปัจจุบันนี้หั่น เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเปลืองผ้าจีวรออก อืมถอดผ้าจีวรถอดผ้าอังสาออก นุ่งแต่สบงเนาะเชื่อบ่พ่อแม่พี่น้องรูปกายของพระกัจจายนะเถระเจ้านี่ เป็นทองคำเลยพ่อแม่พี่น้องเหลืองอร่ามเป็นทองคำเลยต่อไป บัดนี้ลูกชายเศรษฐีเห็นนี่ มักพ่อแม่พี่น้องมัก มักแฮงเลยมักจับจิตจับใจขึ้นจิตขึ้นใจแล้ว ก็เลยคิด คิดว่าง่ายๆคิดง่ายๆซะคือภาษาบ้านเฮา เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เกิดความกำหนัด พ่อแม่พี่น้องเกิดความกำหนัดอยากเซิงว่าง่ายๆ อยากเซิงอยากร่วมเพศ อืมอยากร่วมเพศเห็นหน้าแล้วอยากร่วมเพศนะนะ เออ เพิ่นก็เลย เพิ่นเลยโอ้ อู้พระนี่คือหล่อทั้งว่าภาษาคันเว้าภาษาสมัยก่อนเขาเจ้าสิมาโอ้ เห็นผู้ใดหน้าตาดีก็สิว่าโอ้รูปงามเนาะลักษณะจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าโอ้คันภาษาภาษาบ้านเฮาภาษาปัจจุบันมาคือว่าโอ้คือหล่อแท้พระนี่หน้าตาดีเนาะหล่อก็สิว่าลักษณะจังซี่บัดทีนี้ เพิ่นเห็นจังซั่นเพิ่นก็เกิดความกำหนัด กระสันอยากในกามพ่อแม่พี่น้องอยากเสพกามอยากเสพกามกับพระเถระเจ้านี่ แค่คิดในใจเท่านั้นคิดว่า แม่งคันกูได้ นอนกับพระองค์นี้คือสิมีคือสิมีแฮงหลายนะภาษาบ้านเฮาโอ้ถ้ากูได้นอนกับพระองค์นี้คือสิมีแฮงหลายคือสิมีความสุขนะ คิดซำนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เออ จากผู้ชายพ่อแม่พี่น้องร่างผู้หญิงสวมเลยกลายเป็นเพศหญิงไปเลยพ่อแม่พี่น้องเจ้าว่าอัศจรรย์หรือบ่อัศจรรย์พวกเจ้าว่าเอา มันบ่ธรรมดาเด้นี่พระอรหันต์พอร่างกายเจ้าของกลายเป็นผู้หญิงแล้วพ่อแม่พี่น้องมันก็เกิดความตกตกใจเนาะ ตกอกตกใจเอ้ากูเป็นจังซี่ นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง พุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ แรงแห่งการบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนามาให้ดึงถึงซึ่งพระอรหันตผล มันก็สิอยู่ในลักษณะจังซี่พุทธานุภาพนี่แค่มีคนคิด คิดกับเฮาส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง คิดกับเฮาส่ำนี้ ยังเป็นส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องแล้วคนที่ว่าคิดใส่ร้ายป้ายสีเฮานี่ มันสิส่ำใดเอ้า คนนั้นสิบ่ถล่มทลายสิบ่ พินาศย่อยยับลงไปด้วยอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของเพิ่นบ่เอา คิดเบิ่งส่ำนี้ล่ะ ขนาดลูกเศรษฐีคิดแค่อยากเสพกามซื่อๆนะ ยังรูปร่าง ผู้หญิงเข้าสวมยังได้กลายเป็นผู้หญิงเบิ่งดูอำนาจ อำนาจบุญญาฤทธิ์อำนาจของการบำเพ็ญเพียรภาวนาของเพิ่นมา เพิ่นสั่งสมมานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วเราก็บ่กล้ากลับคืนไปหาบริวารอีก ไอ้ ลูกเศรษฐีนี่แต่ว่าเราหันร่างกายผู้ไอ้ผู้หญิงสวมหันเราเป็นคนงามเด้ อืมแล้วก็ล่นเล่ พเนจรซุ่มซัดซุ่มซี่ไปจนไป พ่อลูกพระราชามหากษัตริย์ตัว อืมจึงได้เป็นมเหสีของพระมหากษัตริย์ โอ้จนนมนานหลายปีพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กลับคืนเมื่อบ้านเมื่อเมืองหาพ่อหาแม่ บัดสุดท้ายก็ ไม่บ่แม่นมีลูกนำกันสองคนบ่ชื่อ อิหยังบ่ชื่อเจ้าพืชบ่คนหนึ่งแต่คนหนึ่งข้อยบ่รู้จักมันก็โดนแล้วคันมีคันข้อยมีโอกาสข้อยก็สิไปศึกษาแล้วก็สิ อ่ามาเว้ามาอ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ว่ามันเป็นเรื่องราวมันเป็นมาจั่งใดนะพ่อแม่พี่น้องอู้ม่วนเรื่องของพระพุทธเจ้านี่เกี่ยวกับอ่าบ่ว่าสิเป็นประวัติของพระพุทธองค์แล้วก็สิเป็นประวัติของอัครสาวกของพุทธองค์คือนี่พระกัจจายนะนี่ มันเป็นเรื่องจริงนะพ่อแม่พี่น้อง เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายพ่อแม่พี่น้องมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ เป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมา ด้วยคำว่าอ่าพระภิกษุรูปนี้ไปมองนี่ เป็นจังซี่ เป็นมีอิหยังเกิดขึ้นกับพระองค์นี้ พระองค์นี้ไปในลักษณะนี้สิมีอิหยังเกิดขึ้น กับองค์นี้ เรื่องราวสิเป็นจังได เพิ่นก็ สิเว้า แล้วพระพุทธองค์นี่เพิ่นก็สิ ประชุมสงฆ์ประชุมสงฆ์แล้วก็สิตรัส เล่าอดีตชาติของพระภิกษุองค์นั้นองค์นี้ว่าเออองค์นี้เฮ็ด กรรมอันใดมาจึงได้พ้อกรรมอันนี้จึงได้เป็นจังซี่ คือจังลูกเศรษฐีนี่แต่อดีตชาตินี่ เคยเฮ็ดจังใดกับพระกัจจายนะจังซี่มาชาตินี้จังมาเห็นเพิ่นแล้ว จังได้มาทักท้วงจังอยากเสพกามอยากนอนนำเพิ่น นี่อันนี้ก็เป็นบุพกรรมนี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่กรรมนี่ กรรมมันตามมาทันนี่เพิ่นมาทักท้วงเลย แค่อยากนอนแค่นั้นก็เลยรูปร่างก็เลย กลายเป็นผู้หญิง นี่ล่ะ กัมมะโยนิพ่อแม่พี่น้องกัมมะพันธุ กัมมะปฏิสารนายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันตินี่บ่ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปนี่พ่อแม่พี่น้องกรรมอันนี้ที่ว่าลูกเศรษฐีไม่เห็นพระกัจจายนะเถระเจ้าแล้วอยากนอนกับเพิ่นนี่ มันเป็นกรรมเชื่อมโยงพ่อแม่พี่น้องในอดีตชาติแต่หุ่นหลัง มันก็สิมีเรื่องเล่าอีกพระพุทธองค์พระจิตรัสเล่าไว้แล้วที่เฮายังศึกษาค้นคว้าบ่พบเจอเองก็คือคันผู้ใดสิอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอ่าขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ เฮาก็สิรู้จัก ว่าเรื่องราวนี้ มันสิเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้ไปอ่านเบิ่ง ศาสนาพุทธของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นให้เชื่อเรื่องของกรรมพ่อแม่พี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดกรรมอีหยังไว้ ให้คันเฮาบ่ได้รับในภพนี้ชาตินี้เฮาต้องได้ไปรับในภพหน้าชาติหน้า มันสิ มันสิติดตามเฮาไปแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเรื่องของกรรมนี่ พระกัจจายนะเถระเจ้านี่ แต่ก่อนเพิ่นรูปงามมาที่นี่เพิ่นไปบิณฑบาตนี่เพิ่นไปบิณฑบาตหม้องใดนี่ ผู้หญิงเห็นผู้หญิงนี่แฮงมักแฮงเพศหญิงนี่พ่อแม่พี่น้องแฮงอันตราย อืม อันตรายสำหรับพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า มาตุคามนี่อืม มาตุคามนี่เพิ่น เพิ่นเพิ่นห้ามนั่นแหละพุทธองค์นี่ การสิเว้า ทักทายปราศัยสนทนาคันแม่นเฮาบ่แม่นบ่แม่น คันบ่แม่นเป็นเป็นพระอรหันต์อีหลีที่สำเร็จคุณธรรมอันวิเศษแล้วนี่ เพิ่นสิบ่ให้คุยกุลบุตรลูกหลานที่บวชใหม่คือกันพ่อแม่พี่น้องการบวชเข้าไปแล้ว ได้หนึ่งพรรษาสองพรรษาสามพรรษานี่สิไปเทศน์ปาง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 นี่โอ้ยแล้วซาดมีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิฮ้ายสิด่านั่นแหละเพราะว่าอิหยัง มันเฮ็ดให้จิตเฮาเสื่อมพ่อแม่พี่น้อง จิตเสื่อมมันสิรู้ได้มันรู้โดยปัจจตังรู้โดยเฉพาะตนพ่อแม่พี่น้องมันสิมีความรู้สึกว่าโอ้กูคือว่าไปหลายนี่บัดที่นี่ มันสิเสื่อมจังได๋คำว่าเสื่อมจริงแบบคือคล้ายว่าไปนั่งภาวนาก็บ่เป็นสมาธิจังซี่พ่อแม่พี่น้อง คล้ายๆว่าคำเว้าอันนี้มัน มันเป็นมันเป็นอจินไตยมันคือบ่ มันบ่มีมันบ่มีที่สิ้นสุด พ่อแม่พี่น้องการที่เฮาเป็นพระบวชใหม่แล้วไปเว้าและไปเทศน์ สั่งสอนญาติฆราวาสญาติโยมนั้นบ่ได้ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นห้ามขนาดใดเลย สิไปเว้าเปล่าๆๆๆนี่บ่ได้เด้รู้สึกว่าสิมาภาวนาหรือสิ มันสิเสื่อมบ่ได้เสื่อมแบบว่าเฮาไปนั่งสมาธิสิไปเดินจงกรมนี่ มันก็สิบ่เกิดสิบ่เกิดสมาธิ สิบ่เกิดศีลเกิดธรรมขึ้นกับตัวเฮาพ่อแม่พี่น้องนั่นคือเอิ้นว่าจิตเสื่อมครูบาอาจารย์เพิ่นเลยบ่ให้ ไปเว้าหรือไปคลุกคลีกับฆราวาสญาติโยมหลาย ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น ที่เพิ่นอบรมสั่งสอนไว้ดีแล้วคือครูบาอาจารย์ผู้เพิ่น รู้แจ้งเห็นจริงแล้วนี่เพิ่นสิเตือนศิษย์ ไว้ หลายอย่างอยู่คือว่าครูบาอาจารย์นี่ คือจั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ข้อยนี่ก็คือกัน เพิ่นก็เคยเว้าเคยเตือน เพิ่นเคยบอกเคยสั่งสอนจั่งใดเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นเพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเห็นทั้งทางนอกเห็นทั้งทางใน ภายนอกเพิ่นก็เห็นภายภายนอกกับภายภายนอกก็คือตาเนื้อนี่เพิ่นมองเห็นพ่อแม่พี่น้องตาในเพิ่นแฮ่งเห็นหลายพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์คันเพิ่นเพิ่นได้นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาแล้วมันบ่ธรรมดา ครูบาอาจารย์เพิ่นจึงห้ามจึงเตือนสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์ห้ามครูบาอาจารย์เตือนสิ่งนั่นแหละ เป็นภัยอันตรายที่สุดที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเรา การที่เราอยู่จะอยู่บวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ต้องอยู่กับครูบาอาจารย์ ปฏิบัติพัดสีเพิ่นเอาบุญเอากุศลนำเพิ่นให้มันเกิดพระรานิสงส์พ่อแม่พี่น้องเกิดอานุภาพเกิดธรรมานุภาพเกิดสังฆานุภาพ นี่ล่ะมันจังสิเป็นบุญตั้งแต่นั้นมาพระเถระเจ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ ปลงเนาะเพิ่นสลดสังเวชใจ ขนาดไปเที่ยวภิกขาจาร บิณฑบาตจังซี่เนาะ ผู้หญิงเห็นผู้หญิงเห็นมากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กระสันอยากในกามแล้วสั่นดิกๆๆๆอยู่เลยเพิ่น เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเสพกามนะพ่อแม่พี่น้องคือเว้าง่ายๆซะมันเป็น เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ กูนี่ป่านนี้บ่ก็เลยแบบ เพิ่นคิดสลดสังเวชใจแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นปลงว่า โอ้มันเป็นบาปเป็นกรรมแก่ฆราวาสญาติโยมโอ้นี่เฮ็ดจั่งใดน้อ เพิ่นก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็อธิษฐาน นี่ล่ะ ตั้งจิตให้เป็นแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง พุงโลแบบนี้ <laughs> พุงใหญ่ๆจังซี่แหละพ่อแม่พี่น้อง กลายเป็นคนขี้ร้ายไปเลย เออจึงนำว่าพระกัจจายนะเถระเจ้าพ่อแม่พี่น้องและก็ มีคนเอาไปสร้างเนาะไปให้ครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตและปลุกเสกนะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเอิ้นอีกอันหนึ่งเป็นพระ ภควปัตติพ่อแม่พี่น้องที่ปิดทวารทั้งเก้านะอืมนี่ล่ะมันก็เลยไปว่าเป็นทางมหาโชคมหาลาภอืมเพิ่นไปทางใดเพิ่นก็บ่อดบ่อยากบ่ยากบ่จนพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยพ่อแม่พี่น้องแล้วคันผู้ใดถือเพิ่นก็โอ้ รวยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคันถือให้ถือฮีบถือทำนองของธรรมการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนานี่ได้ร่ำได้รวยนะผู้ใดอยากร่ำอยากรวยคันแม่นถือพระกัจจายนะเถระเจ้า ถือพุทธเจ้าถืออัครสาวกของพุทธเจ้านี่บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเออ บัดทีนี้หั่น เพิ่นอธิษฐานให้พุงโยจังซี่แล้วเพิ่นก็ เขาก็ปาเลยนะอ้าวมึงเบิ่งดูผู้ใดสิมามักก็มามักบัดนี้อ้าวมักบ่ผู้ใดสิมักแล้วบัดนี้เอ้า ผู้ใดสิเอาพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นแบบนี้ โอ้ยข้อยก็สิเป็นบาปเป็นกรรมเนาะ หัวเราะสรุปรูปพระปฏิมา สิเป็นบาปเป็นกรรมแล้วโอ้ยอย่าเป็นบาปเป็นกรรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ล่ะพระกัจจายนะ ข้อยก็ได้อ่านแบบมาพอคร่าวๆแบบ แต่ว่าม่วนพ่อแม่พี่น้องม่วนอีหลีข้อยเคยได้อ่านได้ศึกษามาแล้วม่วนเรื่องพระกัจจายนะเถระเจ้านี่ม่วนขนาด เพราะมันเป็น เป็นเรื่องเล่าที่ มหัศจรรย์ คันผู้ใดได้อ่านก็เกิดความอัศจรรย์ใจขึ้นในใจโอ้เพิ่นนี่ มันบ่แม่นธรรมดาตัวนี่พระอรหันต์เพิ่นมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอีหลีแล้วก็ อำนาจของพระพุทธคุณบ่ธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคือจังข่อยว่าหั่นแหละ คันเฮาสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญเพียรภาวนาไปเรื่อยๆจังซี่ มันก็เป็นศีลเป็นธรรมเกิดเมตตามหานิยมเกิดเมตตามหาเสน่ห์ผู้คนที่พบเห็นเฮ็ดให้ผู้คนที่พบเห็นนี่เกิดรักสมัครใคร่ คือจังพระกัจจายนะนี่เห็นแล้วนี่ก็เกิดความรักความใคร่ความเสน่หาอาลัยอาวรณ์ มันบ่แม่นธรรมดาเด้แล้ว แล้วสิไปว่า คนที่เขาเจ้ามาฮักน่ะเขาเจ้าก็ว่าโอ้บักอันนี้มันเล่นของบ่ว่าว่าจังซั่นเด้ <laughs> ไปว่าเขาเล่นของอีกที่แท้มันบ่แม่นเขาสวดมนต์ไหว้พระพ่อแม่พี่น้องมันเลยเกิดอานิสงส์เกิดอานุภาพนี่แหละอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายพ่อแม่พี่น้องคันเห็นแล้วก็สิเฮ็ดให้คนผู้นั้นน่ะหลงไหลคลั่งไคล้ปรารถนาในตัวบุคคลคนนั้นพ่อแม่พี่น้องด้วยอำนาจของศีลธรรมคนบ่งามก็เฮ็ดให้งามพ่อแม่พี่น้องงามทั้งใจงามทั้งกายพ่อแม่พี่น้อง งามทั้งกายนี่ งามรูปกายนี่บ่ปานใด ทางใจนั่นงามแฮงคักก็ไปเต็กพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แฮงมีแต่คนอยากได้แม่พี่น้องอืมมันงามทั้งภายในแล้วก็ต้องงามทั้งภายนอกพร้อมพ่อแม่พี่น้องภายนอกอากัปกิริยาบ่พระอรหันต์บาดเพิ่นสิเดินสิเหินสิย่างอืมกุญซ้อนสร้างสรรค์ภายงามเกิดอยู่ป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเอาโลดพระอรหันต์ไปหาเบิ่งพระอรหันต์นี่บ่ว่าสิเดินเหินบ่ว่าสิย่างนี่ งามพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิการคลุมผ้า ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ ข้อยสังเกตเห็นหลวงตามหาบัวนี่ โอ้บัดเพิ่นสิเดินสิเหินพ่อแม่พี่น้องบัดเพิ่นสิ นั่ง เพิ่นนั่งพับเพียบบ่ธรรมดาเรื่องครูบาอาจารย์เพิ่นตบหมอบตอบขาเด้อบ่ธรรมดาเด้ งามนี่แหละอาจารยวัตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เบิ่ง หลวงตามหาบัว ก็ส่ำเบิ่งหลวงปู่มั่น ผู้ใดเห็นได้เห็นหลวงปู่มั่นก็ส่ำได้เห็นพระพุทธเจ้าแม่พ่อแม่พี่น้องอากัปกิริยามารยาทของเพิ่นเพิ่นเป็นคนชาววัง อืมพระพุทธเจ้าเป็นคนชาววัง กุลบุตรลูกหลานที่บวชเข้าไปในบวรพระพุทธศาสนาก็ต้องเป็นชาววังอากัปกิริยานี่ต้องได้มาของการที่เป็นชาววังพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นนอเนื้อเสื้อกษัตริย์ มันสิธรรมดาบ่อันนี้ล่ะ เพิ่นเลยแบบผู้ใดผู้ใดก็อยากให้เขาไปบวช เข้าไปประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญ ถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาในบวรพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มันดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เฮาเกิดมาแล้วพบเจอศาสนาอันเป็นศาสนาขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสนาพุทธ อันที่เว้ามานี่บ่แม่นเขาเล่นของดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้เล่นของ อันนี้มันคันบ่ได้มาถึงขั้นได้สวดมนต์ไหว้พระถือศีลบำเพ็ญเพียรภาวนานี่บูชาองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามันบ่แม่นเล่นของดอก เพิ่นบ่ไปเอาดอกสิ่งของที่มันต่ำๆอันเป็นเดรัจฉานวิชาของที่สิเอามาขัดข้องทางไปสวรรค์พระนิพพานในอนาคตภายภาคหน้ามีแต่สิตกต่ำดึงเฮาให้ตกต่ำเดรัจฉานวิชานี่มันบ่คือธรรมของพระพุทธเจ้าใดอืมธรรมของพระพุทธเจ้าให้ไปสวรรค์พระนิพพานได้แต่ตัวเดรัจฉานวิชานี่มันไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องมันแฮงก็จริงอยู่มันเห็นผลเร็วก็จริงอยู่แต่มันเป็นของดำอืมเป็นของเป็นของว่าง่ายๆเป็นของแบบตัดภพตัดชาติลงไปให้เฮาให้เฮาซ่าในการที่เฮาสิได้เวียนว่ายตายเกิดไปพระนิพพานนี่มันซ่าพ่อแม่พี่น้องเพราะมันเป็นบาปก่อนข่อยสิเว้าเรื่องนี้ให้พวกเจ้าฟังนะข่อยก็ถึกเพ่งเล็งพ่อแม่พี่น้องมีคนเพ่งเล็งข่อยว่าข่อยเล่นของ <laughs> สิเล่นของหยังข่อยบ่มีหยังดอกก็มีแต่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมีแต่คุณของพระพุทธเจ้านี่ล่ะเออเอาก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี่ละเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อข่อยก็บ่มีอีหยังสิเว้าหลายยายห้างพ่อแม่พี่น้องเออก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วก็สิยังไปต่อกันใน อี พี ที่สองเนาะว่าสิมีอีหยังนำแน่เพราะว่าบนภูทอกนี่ข่อยถ่ายมาหลายๆพ่อแม่พี่น้องอืมยังเหลืออีกอาจสิเป็น อี พี สองหรือ อี พี สามก็ได้ก็สิมีเรื่องเว้าให้ฟังอยู่ตลอดเนาะก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อถ้าข่อยผิดพลาดประการใดในคลิปวิดีโอนี้ข่อยก็ขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆอ่าทุกทุกผู้สู่คนเนาะที่เขามาดูมาชมในคลิปวิดีโอนี้นะถ้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะไว้ณสถานที่แห่งนี้บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระผู้น้อยพระผู้ใหญ่เนาะครูบาอาจารย์ที่เขามาพบมาเจอมาพ้อในคลิปวิดีโอนี้ถ้าข้าน้อยหรือผมนี่เว้าผิดพลาดประการใดข้าน้อยหรือผมก็ขอขอสมาลาโทษครูบาอาจารย์ไว้ณสถานที่แห่งนี้เด้ออย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมอันนี้พวกเป็นคำเว้าที่เป็นคำเว้าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นคำเว้าคำจาเป็นคำเทศคำสอนขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่ได้ศึกษามาได้เรียนรู้มาก็ได้เอามาเว้ามามาเว้ามาเว้าสู่กันฟังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับชมในคลิปวิดีโออันนี้นะเอาวิวินาทีสุดท้ายนี้เราข่อยก็บ่มีอิหยังสิเว้าอ่าข่อยก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัส ดีครับ